สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันพฤหัสวันที่เจ็ดเดือนแปดเดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หกจ้าแนวทางรอบเช้าให้เด่นหกกับห้าผลของรอบเช้าจะเจ็ดสี่ห้าล่างเก้าสองโอ้สำหรับล่างมาเก้าสองของเรามีหกสองเนาะตีลังกาจะเข้ามาเก้าสองสำหรับสี่ห้าเข้าห้าสี่จ้าบนรอบเช้าเด่นหามาจ้ะสำหรับเด่นหกรอบเช้านี่เด่นหกวิรุณหกทางบนทางล่างเนาะไปเข้าห้างวีเนาะตัวประกบคู่หกแปดถ้าสิถ้าจำบ่ผิดเนาะรอบเช้าเด้อจ้าห้างวีห้างวีอ่าสำหรับห้างรอบปกติของเฮาที่ลงให้ก็คือเขาบนจะสี่หาได้หาสี่จ้าโอ้โหไปได้ทุกแนวทางคือกันเวลามาเนาะสำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นแปดกับเจ็ดผลของรอบบ่ายศูนย์หกสามล่างหนึ่งศูนย์รอบบ่ายพลาดไปเนาะเบอร์หกสามเด่นหกของเฮาอยู่เสามาออกบ่ายได้อีกเนาะจ้ะของเฮามีเจ็ดสามมาหกสามจะแต้มเดียวสำหรับรอบบ่ายนะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาผลสรุปแนวทางของเฮาตามนี้แล้วจะแนวทางมารอบเช้าจ้ามื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นจ้าเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณและจะมีเข่าและก็มีหลุดจ้าก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับวิเคราะห์เปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะว่ามีตัวมักตัวชนกันหรือบ่เนาะสำหรับมื้อนี้ให้เด่นเจ็ดกับหกรอบเช้าสายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดถามมักถ้าชอบวิ่งรูดได้จ้ะเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าอันนี้คือเจ็ดห้าเด้อจ้ะเด้อเบิ่งเลขหาว่าแม่นเลขหยังเอาโลดเจ็ดสามเจ็ดเก้าสำหรับเจ็ดเก้าอยู่มุมสุดท้ายจ้ะหกเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าอยู่มุมสุดท้ายเลยเห็นอยู่เนาะสำหรับรอบบ่ายนี่ให้เด่นศูนย์กับเก้าด้วยจ้าศูนย์สองศูนย์สามแล้วก็ห้าเจ็ดหกสำหรับเก้ารอบบ่ายหนึ่งสามห้าเจ็ดเอาเก้าศูนย์ละกัน สำหรับโตเน้นจ้า แนวทางฮั่งเส็งรอบบ่ายขอเน้นเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สาม หกศูนย์หกห้า เจ็ดสองเจ็ดสาม สำหรับโตเน้นจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆฝากกดติดตามและก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า